พระวิญญาณพระเจ้าสูงสุด เชิญพระองค์สถิตที่นี้
ว่าธรรมบัญญัตินั้นมีอำนาจเหนือมนุษย์ ก็เฉพาะในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เป็นต้นว่าผู้หญิงที่สามียังมีชีวิตอยู่นั้น ต้องอยู่ในกฎประเพณีสามีภรรยา แต่ถ้าสามีตาย ผู้หญิงนั้นก็พ้นจากกฎนั้น ฉะนั้นถ้าผู้หญิงนั้นไปหลับนอนกับชายอื่น ในเมื่อสามียังมีชีวิตอยู่ นางก็ได้ชื่อว่าเป็นหญิงล่วงประเวณี แต่ถ้าสามีตายแล้วนางก็พ้นจากกฎประเพณีสามีภรรยา แม้นางไปเป็นภรรยาชายอื่น ก็หาผิดประเวณีไม่ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์ไสวนะคะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับ โอเคผมจะแชร์ หน้าจอนะครับไม่แน่ใจว่าโอเคแชร์ได้นะครับขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณน้องอังนะครับที่ช่วยอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าเราขึ้นบทใหม่แล้ว เราขึ้นบทใหม่แล้วครับเราขึ้นบทที่7พระธรรมโรมบทที่7วันนี้ข้อ1ถึงข้อ3ซึ่งเนื้อหาของพระธรรมโรมนี้ เป็นหลักของศาสนศาสตร์ที่สลับซับซ้อนนะครับแต่เป็นพระคุณของพระเจ้าเราทั้งหลายก็จำเป็นต้องรู้นะครับในเรื่องเหล่านี้และพระธรรมโรมนี้เปรียบเหมือนกับอัญมณีนะครับที่มีค่านะครับที่สวมอยู่ในแหวนสวมอยู่ในนิ้วมือของเราดังนั้นพระธรรมโรมนี้จึงเป็นพระธรรมที่มีคุณค่ามากนะครับสำหรับชีวิตของเราขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อ สำหรับหัวข้อที่ผมตั้งชื่อให้นะครับสำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ แล้วก็คงน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเพราะว่าเป็นเนื้อหาเดียวกันนะครับ จะพูดถึงว่าเหตุใดนะครับสวัย นะครับจึงไม่ อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแล้ว เหตุใดพี่น้องของเราจึงไม่ได้อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติแล้วนะครับอันนี้คือเป็นคำถามนะครับแต่ส่วนชื่อเรื่องนะครับชื่อเรื่องผมให้ชื่อว่า ธรรมบัญญัติขาดฤทธิ์ ช่วยเราไม่ได้และไร้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งครับชื่อเรื่องวันนี้ครับ ธรรมบัญญัติขาดฤทธิ์ ช่วยเราไม่ได้และไร้ประโยชน์ นี่คือเป็นคำตอบของเนื้อหาเลยนะครับ ที่ถามว่าทำไมเราถึงไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติแล้ว นะครับ ข้อบทที่7ข้อ1นะครับเราเริ่มต้นที่ว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ท่านไม่รู้หรือ นะครับเขาจะพูดกับคนที่รู้ธรรมบัญญัติแล้วว่าธรรมบัญญัตินั้นมีอำนาจเหนือมนุษย์ก็เฉพาะในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น นั่นหมายความว่าพี่น้องครับกฎศีลธรรมเลยทั้งหลาย มีอำนาจขณะที่เรามีชีวิตอยู่ คำว่ามีชีวิตอยู่ในที่นี้ชีวิตในที่นี้ก็คือ ตัวเก่าของเรานะครับตัวเก่าของเรา ตัวเก่าของเราที่พูดถึงใน โรมบทที่6ข้อ6นะครับซึ่งผมจะอ่านให้ฟังนะครับในโรมบทที่6ข้อ6ที่ได้พูดถึงว่า เราทั้งหลายรู้แล้วว่าตัวเก่าของเรานั้นถูกตรึงไว้กับพระองค์แล้วเพื่อตัวที่บาปนั้นจะถูกทำลายสิ้นไป และเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป ตัวเก่าก็คือชีวิตเก่าซึ่งเป็นสามีเก่านะครับขอใช้ตรงนี้เพื่อเราจะได้ชัดเจนนะครับตัวเก่าที่เป็นตัวของเรานะครับ เป็นตัวเก่าไม่ใช่ธรรมบัญญัติหรือไม่ใช่เนื้อหนังไม่เกี่ยวกันนะครับแต่เป็นตัวเก่าวิญญาณเก่าที่ครอบครองตัวเรานะครับครอบครองตัวเราซึ่งเป็นเหมือนสามีของเรา นะครับสามีเก่านะครับ ตรงนี้ได้ครอบครองเรามาเป็นเวลานานแล้วนะครับแต่บัดนี้นะครับได้ประกาศว่า ธรรมบัญญัตินั้นมีอำนาจเหนือมนุษย์ก็เฉพาะขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น ตัวเก่าที่นำเอากฎบัญญัติทั้งหลายนะครับมา ครอบงำชีวิตของเราเพื่อให้เชื่อฟังนะครับเชื่อฟังสิ่งที่ตัวเก่าของเราต้องการให้ทำนะครับนั่นคืออำนาจของตัวเก่ามันมีอำนาจเฉพาะ ขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่โดยพระคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ บัดนี้ตัวเก่าของเราถูกตรึงตายแล้ว เมื่อเรามารู้จักพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าไอ้ตัวเก่าซึ่งเป็นสามีเดิมของเรานั้นตายแล้วฮาเลลูยา ขอบคุณพระเจ้าดังนั้น พระเจ้าคำของเจ้าข้อ2ก็ โรมบทที่7ข้อ2ได้กล่าวต่อว่า เป็นต้นว่าผู้หญิงที่มีสามียังมีชีวิตอยู่นั้น ต้องอยู่ในกฎ ประเพณีสามีภรรยาแต่ถ้าสามีตายผู้หญิงคนนั้นก็พ้นจากกฎนั้น นี่คือเป็นกฎนะครับกฎเกณฑ์ถ้าตัวเก่าของเรายังเต็มขนาดอยู่ในชีวิตเรานะครับมันยังไม่ตาย เราก็ยังต้องอยู่เป็นทาสของมันนั่นเอง ครับพี่น้องครับเมื่อเราตัดสินใจมาเชื่อพระเยซูแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับประการแรกก็คือตัวเก่าต้องตายชีวิตเก่าต้องตายก่อนนะครับเราถึงเป็นสามารถเป็นอิสระได้ 100% นะครับที่จะมีอิสระที่สามารถที่จะ เป็นเจ้าสาวของพระเยซูคริสต์ได้ ซึ่งพระเยซูคริสต์ก็เปรียบเสมือนกับพระองค์ทรงเป็นเจ้าบ่าวของเรานะครับเป็นเจ้าบ่าวและตัวเราเป็นเจ้าสาวเราจะเป็นอิสระได้คือต้อง สามีเก่าตายนะครับหรือผัวเก่าตายตอนนั้นนะครับตัวเก่าตายชีวิตเก่าตายตัวเดิมของเราต้องตายก่อน แต่ถ้ามันยังเป็นอยู่เต็มขนาดนี้เราไม่สามารถเป็นอิสระได้นะครับนั่นคือเป็นกฎของ เหมือนกับกฎของสามีภรรยาเลยนะครับถ้าตัวเก่าเรายังไม่ตายมันก็ยังจะบงการเราแล้วก็เราต้องไปอยู่ภายใต้กฎบัญญัติของศาสนา กฎบัญญัติกฎเกณฑ์ทั้งหลายยังเป็นทาสของมันและต้องทำตามที่มันต้องการให้ทำนะครับตรงนี้นะครับและตรงท้ายบอกว่าถ้าสามีตายผู้หญิงนั้นก็ พ้นจากกฎนั้นขอบคุณพระเจ้านั่นคือตัวเก่าเราต้องตายนะครับในการเริ่มต้น ที่จะ ผูกพันกับพระเยซูคริสต์นะครับผู้ทรงเป็นเจ้าบ่าวของเรา ตัวเก่าของเราต้อง สามีเก่าต้องตายก่อนตัวเก่าต้องตาย แต่ขอบคุณพระเจ้าบัดนี้นะครับเราทั้งหลายได้เอาตัวเก่าของเราตรึงไว้ที่กางเขนแล้วนะครับ ตรึงไว้ที่กางเขนแล้วเพื่อความบาปนะครับความบาปทั้งสิ้นพฤติกรรมบาปความคิดต่างๆที่เป็นความบาปจะได้ถูกตรึงกับพระเยซูคริสต์ที่กางเขนนั้นอาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าแล้วข้อที่3บอกว่าฉะนั้น ถ้าผู้หญิงนั้นไปหลับนอนกับชายอื่นในเมื่อสามียังมีชีวิตอยู่นางก็ได้ชื่อว่าเป็นหญิงล่วงประเวณี แต่ถ้าสามีตายแล้วนางก็พ้นจากกฎประเพณีสามีภรรยา แม้นางไปเป็นภรรยาของชายอื่น ก็หาผิดประเวณีไม่ พี่น้องครับนี่คือกฎของ ประเพณีสามีภรรยาเลยนะครับซึ่งนำมาบอกกับเราในเรื่องของว่า เหตุใดนะครับ เหตุใดเราจึงไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติแล้ว โดยสิ่งที่สามารถช่วยเราได้ก็คือเมื่อเรา รับพระเยซูคริสต์เป็นองค์ผู้ช่วยให้รอดแล้วนะครับ ตัวเก่าต้องตาย นะครับสามีเก่าต้องตาย ถ้าไม่ตายมันก็ยังจะผูกพันเรานะครับในชีวิตของสามีภรรยา และในชีวิตของสามีภรรยานะครับ ถ้า หญิงใด นะครับที่มีสามีนะครับสามีที่ยังมีชีวิตอยู่นางก็ไม่สามารถไปยุ่งกับคนอื่นได้ถ้าไปยุ่งกับคนอื่นนี่ถือว่าล่วงประเวณีนะครับนอกจากว่าสามีตาย ถ้าสามีตายนางก็เป็นอิสระถ้าไปอยู่กินกับใครก็นางก็ไม่ถือว่าล่วงประเวณี พระวจนะคำของเจ้าได้ยกเหตุการณ์นี้เนื้อหานี้เพื่อเราจะได้ชัดเจนในเรื่องชีวิตฝ่ายวิญญาณซึ่งเรื่องของระหว่าง กฎบัญญัติหรือธรรมบัญญัติกับพระคุณของพระเจ้าโดยพระเยซูคริสต์สามีเก่าของเราก็คือตัวเก่าชีวิตเก่านะครับซึ่งผูกพันกับธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์ของศาสนาและเรารู้ว่า ธรรมบัญญัตินั้นนะครับธรรมบัญญัตินั้นอาจฤทธิเดช ไม่สามารถช่วยเราได้จริงๆนะครับขาดฤทธิ์แล้วก็ช่วยเราไม่ได้ นะครับและไม่มีประโยชน์เลยในการดำเนินชีวิต ในชีวิตใหม่ชีวิตที่เป็นปัจจุบันนะครับขอบคุณพระเจ้าดังนั้น พระวจนะคำของพระเจ้าสำหรับวันนี้หัวข้อก็คือ ธรรมบัญญัติขาดฤทธิ์ ช่วยไม่ได้และไร้ประโยชน์ นะครับธรรมบัญญัติขาดฤทธิ์ช่วยไม่ได้และไร้ประโยชน์ แล้ว คำถามที่ให้มีในวันนี้และพรุ่งนี้ก็คือ คำถามที่ว่าเหตุใด เราจึงไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติ L1 ข้อ1วันนี้นะครับที่เราไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติก็คือ ธรรมบัญญัตินั้นนะครับเนื้อหนังของเราหรือว่าสามีเก่าของเรานั้นได้ถูกตรึงครับกับพระคริสต์ที่กางเขนแล้ว นะครับ เราสามีเก่าหรือชีวิตเก่านั้นถูกตรึงที่กางเขนแล้ว เพื่อเราจะเป็นอิสระ L1 ข้อ2นะครับ L1 ข้อ2สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราไม่อยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไปแล้ว เราเป็นอิสระแล้วเราจึงมาผูกพันกับพระเยซูคริสต์ นะครับเราจึงสามารถมาผูกพันกับพระเยซูคริสต์ได้ สามีเก่าตายแล้ว สามีเก่าตายแล้วตัวเก่าถูกตรึงที่กางเขนแล้วเราจึงมาผูกพันกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเจ้าบ่าวของเราและเราเป็นเจ้าสาวครับแล้ว L1 ข้อ3 L1 ข้อ3นะครับ ได้กล่าวถึงว่าเราเองนะครับเมื่อ ตัวเก่าเราถูกตรึงที่กางเขนแล้วเราเป็นอิสระแล้วนะครับ เราก็มาผูกพันกับพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นเจ้าบ่าวของเรา ผู้เป็นเจ้าบ่าวของเรา โดยที่ไม่ผิด กฎนะครับไม่ผิดกฎเกณฑ์ของธรรมบัญญัติต่อไปเลยเราเป็นอิสระจากธรรมบัญญัตินั้นเราเป็นอิสระแล้วเราไม่ได้ล่วงประเวณีแต่เรามาผูกพันกับพระองค์ในฐานะที่สามีเก่าตัวเก่าชีวิตเก่าตายแล้วกับพระเยซูคริสต์ที่กางเขนเราจึงเป็นอิสระครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ มีคำตอบนะคะ พระวจนะคำมีคำตอบให้กับเราอย่างครบถ้วนและบริบูรณ์นะคะ ที่เราได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราจึงไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไปนะคะ ขอบคุณพระเจ้าได้ ถ้อยคำจากผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายถ้อยคำเลยนะคะ เพื่อที่เราจะชัดเจนในชีวิตฝ่ายวิญญาณมากขึ้นนะคะ วันนี้จึงได้หยิบยกเกี่ยวกับสามี เก่านะคะ ขอบคุณพระเจ้าก็คือชีวิตเก่า วิญญาณเก่า สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนะคะ และเป็นสิ่งใหม่นะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราไม่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไป ขอบพระคุณพระเจ้า ธรรมบัญญัติขาดที่ช่วยไม่ได้และไร้ประโยชน์ สรรเสริญพระเยซูร่วมกันนะคะและจะเชื่อมต่อไปถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ เฝ้าเดี่ยวพระธรรมโรมบทที่7นะคะ วันพรุ่งนี้ยังมีต่อนะคะพี่น้องอย่าได้พลาด ขอบคุณพระเจ้าและช่วงเวลาสุดท้ายนะคะ ขอมอบเวลาให้กับอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะ
ครับขอบคุณอังนะครับท่านจันสวัยจันวันชัย และพี่น้องทุกท่านนะครับที่มีความหิวกระหาย คนเราจะอิ่มได้ต้องมีความหิวนะครับความหิวกระหายเนี่ย เป็นเรื่องของส่วนบุคคล ใครที่หิวก็อ้วนอ้วนพี นะครับใครที่พระคัมภีร์บอกว่าวิญญาณของ คนเกียจคร้านเนี่ยนะครับจะแห้งเหี่ยวแต่วิญญาณของคนขยันขันแข็งจะอ้วนพี นะครับพระเจ้าอยากให้เราอ้วนพีจะอ้วนได้แต่ละคนต้องมีความหิวกระหาย นะครับมันกับนก5ตัวนะครับนกที่อ้าปากมาก ก็จะอ้วนสามารถบินได้ก่อนเติบโตได้ก่อนนี่คือหลักการธรรมชาตินะครับและเป็นหลักการในฝ่ายวิญญาณจิต นะครับที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา นะครับคำสอนในเช้านี้ก็ดีมากขอบคุณอาจารย์สวยนะครับก็เป็นคำสอนที่ถึงวันอาทิตย์ที่18เลยนะครับ ก็พูดถึงว่า ไม่อยู่ใต้การปกครองของพระบัญญัติ การอยู่ภายใต้การปกครองของพระบัญญัติเนี่ย จะผิดหวัง นะครับคนที่อยู่ใต้ศาสนานี่จะผิดหวัง หมดความตั้งใจ คือเขาไม่สามารถนำเราไปสู่เป้าหมายได้พูดง่ายๆนะครับเหมือนกับสามีภรรยาที่แต่งงานกัน นะครับหนุ่มสาวที่แต่งงานกันเนี่ยนะครับ สามีไม่สามารถนำไปสู่เป้าหมายได้ สามีเป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเป็นคนที่อยู่ไปวันๆเนี่ยไม่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้หลักการเดียวกัน นะครับนั่นหมายถึงว่าจะผิดหวัง นะครับจะผิดหวังหมดความตั้งใจ จะหมดความตั้งใจมันจะไม่มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตนะครับที่จะต่อสู้กับบาปนี่คือสิ่งที่อ่อนกำลัง นะครับดังนั้นคำสอนในเช้าวันนี้ก็พูดถึงตายจากธรรมบัญญัติ ต้องขอบคุณพระเยซูนะครับเป็นคำเปรียบเทียบของสามีภรรยา โดยสรุปก็คือ นะครับคริสเตียนมิได้ ถูกผูกมัด กับธรรมบัญญัติ นะครับและมิได้ หมายความว่าจะทำอะไรตามใจชอบ ถ้าเราเป็นโสดนะพี่น้องทำอะไรตามใจชอบจะตื่นกี่โมงก็ได้ นะครับจะไปไหนก็ได้จะกินอะไรก็กินตามใจแต่เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ยจะไปไหนก็ต้องปรึกษาสามีจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาคนในครอบครัวจะกินอะไรก็ต้องถามสามีว่าชอบไหมไม่ชอบนี่เป็นหลักการทั่วไป นะครับจะทำอะไร ตามใจชอบไม่ได้ พ้นจากธรรมบัญญัติ และไปผูกพันอยู่กับสามีใหม่ก็คือพระเยซู นะครับนั่นหมายถึงว่าคือพระบัญญัติ แห่งเสรีภาพ นะครับสามีใหม่เราให้เสรีภาพแก่เราแล้วแต่เธอ นะครับจะทำอะไรนี่คือเสรีภาพ ที่ต้องเชื่อฟังนี่คือสิ่งที่ต้องตระหนัก3ประการนะครับพระเยซูเป็นศีรษะเราเป็นร่างกาย ที่ต้องเชื่อฟัง ไม่ใช่เพราะถูกบังคับแต่เพราะรักเรารักสามีเรา นะครับเราจึงเชื่อฟัง นะครับและอยากทำตามประสงค์ของสามีเพราะเขาจะนำเราไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่เฉพาะเป้าหมายในโลกนี้เป้าหมายในโลกหน้าด้วยอาเมนไหม นะครับง่ายๆที่สุดก็คือพระเจ้าเจิมเราให้เราทำหน้าที่อะไรให้เราทำ พระเจ้าพัฒนาของพระเจ้าประทานของประทานอะไรให้แก่เราพัฒนาของประทานนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราว่า เป็นบุตร ที่เชื่อฟังจงรับพรเถิดสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดและขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าอวยพรแก่อนุชนสาวที่เรียน ผู้ที่รับใช้จะพัฒนาของประทานและพระเจ้าจะเรียกเขาเป็นคนที่สัตย์ซื่อไม่ฝังดินขอบคุณพระบิดาเจ้าผู้สูงสุดอวยพรแก่ผู้ที่ประกอบอาชีพการงานทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรซึ่งมาจากพระเจ้าและโดยหัตถกิจที่เหยียดออกในปี24นี้เราจะรับพรอย่างทวีคูณและจบลงด้วยสดุดีบทที่149ข้อ4กล่าวว่าพระเจ้าทรงปรีดีในประชากรของพระองค์และพระองค์ทรงประดับชัยให้แก่คนใจถ่อมในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมน
อาเม
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องเมงนะครับ
น